งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากี
ที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู บูชาครูปูชนีสีดอกเหลา สู่เรือจ้างลำเก่าวัยเกษียณเป็นต้นแบบแก่ศิษย์ผู้ภาคเพียร ให้รู้เรียนฟันฝ่าหาเส้นทางวิชาชีพวิชาการวิชาชีวิต ชี้ถูกผิดดังแสงเทียนส่องสว่าง อารีรักลูกศิษย์มิเว้นวางครูผู้สร้างศิษย์เจริญด้วยปัญญา
โอ้ย บุญเอ๋ย ละจัง แม่นบุญซอยอยู่ได้เกิดมาเป็นครู สอนศิษย์นั้นได้เขียนอ่าน ละได้ทำงานราชการ พัฒนาคนซอยเมืองบ้าน ภูมิใจ แท้ แม่นอีหลีเอ้ย โอ้โอ้ย อีน้อ โอ้ยน้อ เฮ้ย เดิม เอออันนี้ละเพิ่นจังว่าหมุนเวียนมาถึงแล้วเดือนกันยา นอมาฮอดได้เวลาจอดยังเรือจ้างสิพักเศร้า ว่างพายเรือที่เคยเจ้าเที่ยวรับส่งบรรดาศิษย์ จากมื้อนี้เป็นต้นไป สิได้ใส่ชีวิตเป็นตายายอยู่น้ำบ้าน ลากระดานหันหลังให้ปากกาชอกที่เคยคู ลานักเรียนลาคุณครูหน้าเสาทงที่เคยยืนย้ำมือเสา ลาเด้อเจ้าผู้สู่คนหกสิบปีอายุได้ผ่านพ้นทำหน้าที่ข้าราชการ พัฒนางานพัฒนาตนจนเกษียณในวัน นี้ ภูมิใจหลายในศาสตร์นี้ได้สวมสุดสีกากี ทำหน้าที่อันยิ่ง ใหญ่ รักษาเกียรติของครูไทย เอาใจใส่สอนเด็กน้อย คอยส่งให้ ไปสู่ฝันเดิน หักและเมตตาศิษย์บ่ปิดกั้นใส่ความรู้บูรณาการให้ศิษย์นั้นได้จำจึง เทคโนโลยีใส่เป็นสื่อคุณธรรมนำกล่าว น่าศึกษาได้แม่นทอเทียม เตรียมโตแล้วในวันนี้อำลาชุดสีกากี หลายสิบปีได้พ้นผ่าน ลาชีวิตราชการ ฝากผลงานน้อเอาไว้ ให้เมืองบ้าน แม่นห เฮือง แม่นหุ่งเฮือง เอ้ย โอ้ยละนาม